กรมการปกครองอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะกรณีที่ผู้แสวงบุญเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่นครเมกะประเทศซาอุดิอาระเบียแล้วร้องเรียนค่ะว่าไม่ได้รับความอำนวยความสะดวกทั้งที่พักอาหารไม่ได้เป็นไปตามข้อตกลงที่ทำเอาไว้กับบริษัทเอกชนที่พาไปนะคะตอนนี้ยังตรวจสอบข้อเท็จจริงกันอยู่ว่าเกิดขึ้นจากอะไรแต่เบื้องต้นกลุ่มนี้ได้รับการช่วยเหลือแล้วค่ะ นี่เป็นสภาพความเป็นอยู่ล่าสุดค่ะหลังจากผู้แสวงบุญทั้ง 21 คนย้ายมาพักในที่พักแห่งใหม่นะคะจุดนี้อยู่ใกล้กับมัสยิดฮารอมมากกว่าที่พักเดิมซึ่งห่างออกไปเกือบ 2 กิโลเมตร ทำให้หลังจากนี้ผู้แสวงบุญที่เป็นผู้สูงอายุก็ไม่ต้องเดินเท้าไกลเพื่อไปละหมาดแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือเพิ่มเติมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารทั้งหมดมีกำหนดจะเดินทางกลับในวันที่ 26 กรกฎาคมนี้ ก่อนหน้านี้ผู้แสวงบุญกลุ่มนี้ออกมาร้องเรียนว่าไม่ได้รับการดูแลทั้งเรื่องที่พักอาหารตามข้อตกลงที่ทำเอาไว้กับบริษัทประกอบกิจการฮัจญ์แห่งหนึ่งหลังจ่ายเงินให้บริษัทไปกว่า 290,000 บาทแต่เมื่อใกล้วันเดินทางก็ถูกเลื่อนกำหนดการหลายครั้งพอเดินทางมาถึงจริงก็ยังไม่ได้รับความสะดวกค่ะ
เขาอยู่ที่โรงแรมอาหารการกินก็คือไม่รู้ต้องไปซื้อหม้อหุงข้าวมาหุงข้าวกินกันเอง ของเรายังดีก็คือเราอยู่ชั้นเดียวกับแซ่แล้วก็แซ่หุงข้าวทำกับข้าวให้กิน แต่ก็คือมีบางคนก็คือนอนร้องทุกคืนอ่ะ คือไม่ได้ไปละหมาดอ่ะมันอยู่ไกลบางคน70กว่ามันก็ไม่พ่อเราแม่เรายัง60กว่ายังแบบ แล้วทำอุมเราะห์นะวันเว้นวันนะไม่สามารถที่จะไปทุกวันได้ เพราะมันเจ็บเข่ามันไกลมันเหนื่อย
ทีมข่าวเดินทางไปที่จังหวัดยะลาครับไปตรวจสอบอาคารพาณิชย์2ชั้น3คูหาตามที่อยู่ของห้างหุ้นส่วนจำกัดที่ถูกร้องเรียนเมื่อเข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่บอกว่าอาคารแห่งนี้เนี่ยตั้งเป็นโรงเรียนเมื่อ3เดือนก่อนนะครับเช่าเอาไว้เป็นโรงเรียนผู้ช่วยพยาบาลแล้วก็ไม่รู้จักกับห้างหุ้นส่วนที่ถูกกล่าวอ้าง แล้วก็เคยมีตำรวจมาสอบถามเรื่องนี้แล้วเหมือนกัน ด้านนายกสมาคมผู้ประกอบกิจการฮัจญ์ภาคใต้ให้ข้อมูลว่าตามขั้นตอนบริษัทประกอบกิจการทั่วประเทศกว่า100แห่งต้องจดทะเบียนกับกรมธุรกิจการค้าครับแล้วก็ลงทะเบียนกับกรมการปกครองเพื่อจัดระเบียบในการเดินทางให้เป็นไปตามข้อตกลงกับหน่วยงานของซาอุดิอาระเบีย กรณีที่เกิดขึ้นอาจเกิดจากการสื่อสารที่ไม่ตรงกันครับ
คือจริงๆแล้วนะกรมเขาก็วางระเบียบไว้ค่อนข้างจะ ครอบคลุมแล้วนะฮะว่า ทุกผู้ประกอบการเมื่อคุณเลือกที่พัก แล้วต้องมาทำสัญญา กับ คณะกรรมการจัดหาที่พักนะฮะซึ่งมี มีกรมการปกครองเป็นหน่วยงานหลักนะครับแล้วก็มีกรรมการจากหน่วยงานอื่นๆเข้ามาด้วยทุกผู้ประกอบการก็จะได้รับการตรวจและก็ผ่านทุกบริษัทนะฮะ ซึ่งถือว่าพื้นฐานแล้ว มันผ่านแล้วนะครับทีนี้ไอ้ส่วนที่จะเข้าสู่โรงแรมที่พักระดับ5ดาวนี่มัน ถือว่ามันเป็น addition เป็น option ใหม่นะฮะ option ที่เพิ่มขึ้นมา
ทีมข่าวตรวจสอบข้อมูลจากกองส่งเสริมองค์กรศาสนาอิสลามและกิจการฮัจญ์กรมการปกครองนะคะพบว่าการเดินทางจะแบ่งออกเป็นตามรอบบินกลุ่มที่เดินทางไปถึงก่อนเพื่อรอประกอบพิธีฮัจญ์จะเกิดขึ้นระหว่างวันที่ 27 มิถุนายนถึง 2 กรกฎาคมกลุ่มนี้จะได้เที่ยวบินเดินทางกลับก่อนหลังจากประกอบพิธีเสร็จส่วนกลุ่มที่เดินทางไปถึงใกล้กับช่วงวันประกอบพิธีหลังประกอบพิธีเสร็จก็ต้องอยู่ต่อไปอีกเกือบเดือนนะคะเพื่อรอเที่ยวบินกลับขณะนี้กรมการปกครองกำลังประสานงานเรื่องความช่วยเหลือและต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงกับทางบริษัทอีกครั้งค่ะ